ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่นครสวรรค์นะครับ เมืองสีแควแห่มังกรพักผ่อนบึงบรเพชรปลารสเด็ดปากน้ำโพนะครับ ส่วนนี้นะครับนี่นะครับคือบรรยากาศของตลาดริมน้ำนะครับ ในยามค่ำคืนนะฮะตอนนี้ก็ได้เก็บไปบางส่วนนะครับ สำหรับตอนนี้ที่ผมอยากจะพามา ทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมได้มากินชานะครับ ได้ข่าวว่าชานะครับ เลื่องลือชื่อมากครับ เป็นชาโบราณอย่างหนึ่งนะครับ ของชาวใต้ ซึ่งเป็นชา ชักจากปัตตานีนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็เดินดูนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นร้านชานะครับ ตามผมมาเลยครับ พี่ครับตรงนี้เป็นร้านขายชาชักใช่ไหมครับ
ครับผม เอาอะไรดีครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมเป็นป้ายชาชักของปัตตานีนะครับ นี่ครับมีอะไรบ้างครับ
มีโอวัลตินชากาแฟครับ
เดี๋ยวขอดูป้ายก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับเป็นชาร้อน ชาชักเย็น กาแฟชักร้อน กาแฟชักเย็นนะครับ แก้วเท่าไหร่นะครับ
แก้วเล็กยี่สิบใหญ่ยี่สิบห้าครับ
แก้วเล็กยี่สิบแก้วใหญ่ยี่สิบห้านะครับ มีอะไรบ้างครับ
มีชาชาเขียวนะครับ
ขอดูได้ไหมครับ
ได้ครับ เปิดดูได้เลยครับ
อันนี้ครับนี่เป็นชานะครับ ชาจากไหนนะครับ
ปัตตานีครับ
อ๋อส่งตรงจากปัตตานีนะครับ ชาหนีลูกระเบิดนะครับ ส่วนชาเขียวนี่ก็หลบลูกกระสุนมาครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรฮะ
กาแฟครับผม
อ๋อ ตัวนี้วัตถุระเบิดครับ เป็นกาแฟชนิดหนึ่งนะครับ ของปากใต้นะครับ
โอเค
อันนี้โอวัลตินแน่นอนนะครับ งั้นเดี๋ยวผมเอาชาเขียวแล้วกันครับ
ได้
ชาเขียวหนึ่งแก้วนะครับ ขอแก้วใหญ่นะครับ ครับ นี่นะครับกรรมวิธีขั้นตอนการทำนะครับ ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อฮานาฟีครับ
ฮานาฟีนะครับ คุณฮานาฟีเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าคุณครับ คุณฮานาฟีครับ ไม่ทราบว่าคุณขายอยู่กี่ปีแล้วครับ
สี่ปีแล้วครับ
ขายมาสิบปีแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าเรียนหรือว่ามาทำงานด้วยครับ
ทำงานด้วยเรียนด้วยครับ
อ๋อ ขอทานโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณมีครอบครัวยังครับ
ยังครับ
อ๋อ เจ้าของร้านยังโสดนะครับ ผมนี่คือขั้นตอนการทำนะครับ ชาเขียว นี่เป็นนมสดนะครับ ไม่ใช่นมสดนะครับ ท่านผู้ชมครับ สงสัยจะหิวกันแล้วใช่ไหมครับอดใจรอสักครู่นะครับ เอาแบบหวานๆเลยนะครับ วันนี้ผมไม่ค่อยมีความหวานครับช่วงนี้ นี่ถ้าอยากจะลองชักด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ หอมมากเลยครับท่านผู้ชม เป็นโย โอ้โห หมุนหลายรอบเลยนะครับ ถ้าหมุนอย่างนี้ผมปวดหัวแย่เลยฮะ นี่เป็นลีลาการชักนะครับ ชาชักชัก เจ้าเก่าเจ้าแก่แล้วนะฮะ พี่ครับไม่ทราบว่าถ้าเหมือนสนใจติดต่อ แต่ละงานเลยครับ ไม่สามารถว่าออกนอกพื้นที่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวรบกวนขอเบอร์โทรได้แล้วกันนะครับ สงสัยท่านผู้ชมจะปวดหัวแย่แล้วครับหิวมากเลยฮะ นี่นะครับ เป็นลีลาครับ สูตรเด็ดเลยครับดั้งเดิม ครับ ครับผมแต่แล้วนะครับ ชาเขียวของเรานะครับ ก็จะได้เลยครับหิวมากเลยครับตอนนี้ แย่ฮะ นี่นะครับ ก็นครสวรรค์ยามค่ำคืนนะครับ ก็มีอะไรกินเด็ดๆเยอะแยะนะครับ นี่ก็ส่วนหนึ่งของนครสวรรค์เองนะครับ ซึ่งเป็นร้านนะครับ ที่เป็นหนึ่งเดียวของนครสวรรค์ว่าได้นะครับ ดูป้ายชัดๆนะครับ ชาชักปัตตานีนะครับ อีกทีนะฮะ แต่ว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีหลายร้านนะครับ ถ้า หิวอะไรก็ได้นะครับอ๋อได้แล้วนะครับ
ได้แล้วครับ
นี่ครับ ชาเขียวครับ ได้แล้วครับ แก้วเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบห้า
ยี่ ขอบคุณมากครับ ครับผม วันนี้นะครับ ผมก็พาเที่ยวแค่นี้ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ดึกมากแล้วครับ จะไปหาโรงแรมนอนแล้วครับ เหนื่อยแย่แล้วครับ ครับผม ครับวันหลังก็เจอกันใหม่นะครับ วันนี้เวลาผมหมดแค่นี้นะครับ ครับ อภินันท์ ดำเนินรายการนะครับ ขอสีถ่ายภาพครับ ขอบคุณมากครับ